น่าเชื่อเลยฮะวันนี้ผมเจอใครครับโอ้โหคุณคิดดู นี่ครับมาดามสมสมรอะไร
สายสมอนซ้อนท้ายจ้ะ
สายสมรซ้อนท้ายเป็นเด็กแว้นตั้งแต่ตอนไหนครับ
เป็นตอนไหนก็ตอน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ18หรือ19ครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวไม่ช้าก็ได้เบี้ยอะไรไม่กี่เดือนนะจ๊ะ
เป็นไงครับเอาฟิตวันนี้นะครับเสื้อทั้งหมดราคาเท่าไหร่ครับเช็คหน่อยครับ
จ้ะ เสื้อนี้150ท้ายตลาดมินบุรี
โอ้แล้วต่างหูครับต่างหู
ตังหูนี้ก็จากตลาดนัด
อ๋อตลาดนัดด้วย
15 บาท15บาท
หมวกว่าไงหมวก
หมวกนี้ก็ประมาณ75บาท
แว่น
แว่นอันนี้จะหนักหน่อยประมาณ700
นี่ไม่ธรรมดาและเสื้อข้างในล่ะ
เสื้อข้างในนี่
สีสันสวยงาม
ท้ายตลาดอีกเหมือนกัน40บาท
กางเกงเป็นกางเกงกระโปรงยีนด้วยแฟชั่นนี่ถือว่าไม่ธรรมดา
กระโปรงโหกระโปรงนี่ยี่ห้อด้วย ใช่
รองเท้าล่ะรองเท้า
150 150
ไม่ธรรมดาดูรองเท้าไปดูกันที่รองเท้านี่ Nike Air Force One โอ้โห เดี๋ยวนี้มีเทรนแต่งตัวแบบต่างชาติด้วย
ก็นิดนึงนิดนึงตาม
นี่ รวมทั้งหมดนี่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
รวมๆทั้งหมดเลยนี่ก็
320
320 320หลังตลาดเอง
หลังตลาด โอเคครับผมก็ขอให้มีความสุขครับ
ครับ เช่นกันค่ะ